สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นในส่วนของชุดกิจกรรมเอ้ยเป็นในส่วนของกิจกรรมชุดบลูมันบูมัมมี่นะครับผมเป็นในส่วนของชุดมัมมี่อียิปต์แหละนะครับผมพร้อมกับคาตานะใหม่หรือว่าเก่าวะน่าจะเป็นคาตานะใหม่แหละนะครับผมที่มัมมี่ตัวมัมมี่นี่ถืออยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะสวยเท่ขนาดไหนแล้วก็มันมาในรูปแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมอีกทีหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมคลิปนี้พี่ขอสักหนึ่งร้อยไลค์ไปนะครับผมคือแบบหลังจากที่พี่ห่างหายไปนานนะครับผมคลิปนี้พี่ขอสักหนึ่งร้อยไลค์ไม่รู้ว่ามันจะแจ้งเตือนหรือเปล่านะก็น้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์เพื่อเปิดการมองเห็นให้พี่ด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันพอดีว่าแบบคลิปพี่บินไปไงคุณดูเออไม่ได้ลงหลายวันแล้วก็ติดกับเรื่องเออเพื่อนของพี่รับปริญญาด้วยพี่ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับผม สิบวันเนี่ยคือสิบวันได้อยู่แล้วก็นี้มาลงคลิปให้แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยไป let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXDgamer นะครับโอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมชุดมัมมี่พร้อมกับคาตานะมัมมี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับบูมัมบูมัมมี่นี่แหละ คือสาเหตุที่พี่ไม่ได้มาทำคลิปนะครับแต่ก่อนอื่นเลยขอนี่ก่อน น้องๆคนไหนต้องการซื้อกงซื้อเอ้ยเติมเกมเราสามารถไปเติมได้ที่เพจ Easy Card ได้เลยนะครับมีทั้งเมพัทแล้วก็มีทั้ง ยู ไอ ดี นะผมลิงก์ก็ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับขึ้นไม่ได้นานๆนะช่วงนี้ เอ ไอ ตรวจจับแบนมั่วชิบหายเลยนะครับผมคือแบบพี่โดนไปเจ็ดวันนะครับไม่ได้ลงคลิปแล้วก็ก่อนหน้านั้นพี่ก็เอ่อไป ไปเกี่ยวกับงานรับปริญญาของเพื่อนนะครับผมที่สงขลาแล้วก็ไป ยิงที่สุราษฎร์ไปต่อด้วยกระบี่ แล้วก็วันเสาร์หน้าก็ไปพัทลุงอีกนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยเออเยอะแยะไปหมดวันเสาร์มั้งวันเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์ไปสงขลาเสาร์หน้านะวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดมั้งไปสงขลาแล้วก็วันที่ยี่สิบสองไปพัทลุง ใครที่เรียนอยู่ภาคใต้ก็ ฝากทักทายด้วยแล้วกันแต่น้องๆน่าจะไม่รู้จักแหละเพราะแบบพี่ไม่เคยออกกล้องนะครับโอเคไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่า คือสมัครถ้าหายไปหลายวันนะส่วนมากจะติดที่ไอ โดนแบนมั่วอะไรไม่รู้สาเหตุอะไรเหมือนกันเซ็งชิบหาย โอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปดูอุ้ยคาตานะสวย ชุดมัมมี่สวยชุดมัมมี่ก็สวยนะคุณดูนะ มันโล่งตรงนี้เว้ยโล่งโจ้งแล้วก็มีหัวแยกนะครับแต่ยังไงมันก็ได้ชุดเดียวกันก็ต้องสองชุดนั่นแหละมันบอกว่าเริ่มต้นเพียงแค่เจ็ดเพจเท่านั้นเอง เจ็ดเพจเดี๋ยว แต่ก่อนอื่นเลยนะครับพี่ฝากกันด้วยสำหรับชุดนี้ก่อนเลยนะครับผมแรปเปอร์นักท่องกาลเวลานะครับผมเป็นชุดแรปเปอร์ มากี่วันไม่รู้อ่ะพี่มาไม่ทันว่ะไม่ได้สูงให้น้องๆดูเลยนี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าโทเค็นแต่มี หนึ่งพัน ด้วย หนึ่งพัน โทเค็นได้ หนึ่งพัน นี่คือแลกได้สองชุดเลยนะ ถ้าน้องสุ่มได้หนึ่งพันนี้น้องๆสามารถได้ชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายเลยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกนี่ปลาแล้วก็มีคู่หูเกตมังกรอะไรมั่วๆเคหมดแล้วก็คลังแสงอาวุธก็มานะครับผมงั้นเดี๋ยวมาสุ่มในส่วนของชุดนี้กันดีกว่า ชุดนี้ก็เริ่มต้นเพียงแค่เจ็ดเพชรแล้วก็สิบเก้าเพชรขอคิดก่อนนะนะถ้าเราเหมาตู้นะครับผมมันจะหมดกี่เพชรนะแป๊บนึง เจ็ดเพชรคือแบบมันเริ่มต้นเพียงแค่เจ็ดเพชรแต่ครั้งถัดถัดไปครั้งถัดไปอ่ะมันมันสิบเก้าเลยไง มันไม่ได้ขึ้นทีละเจ็ดสิบเจ็ดแบบนั้นไง มันแค่ครั้งแรกเจ็ดเฉยๆเจ็ดเพชรบวกสิบเก้าบวก สี่เก้าบวก เก้าเก้าบวก ร้อยเก้าเก้าแต่ส่วนมากมันจะไปตันที่ชิ้นสุดท้าย สองเก้าเก้า สองเก้าเก้า สี่เก้าเก้าหมอตู้ก็หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเพชรนะคุณดูนะแต่งั้นเอาเป็นว่าพี่จะมา ถ้าพี่ได้ในส่วนของคาตานะก่อนพี่จะไม่เอาในส่วนของชุดนะครับแต่คือถ้าพี่ได้ในส่วนของชุดก่อนพี่ก็จะเอาคาตานะด้วยเพราะแบบชุดพี่ไม่ค่อยสะสมแต่พี่จะสะสมในพวกไอ้คาตานะนี้มากกว่านะ ชุดพวกนี้เดี๋ยวมันก็มาในรูปแบบเออร้านค้าลดราคาอยู่แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวถ้าน้องๆต้องการเอาชุดนั้นน้องๆต้องมาเอาเน้นออกไอ้พวกนี้นะพวกฝั่งนี้นะ พวกฝั่งนี้นะครับแต่ถ้าน้องๆต้องการเอาคาตานะน้องๆก็สามารถเน้นออกไอ้พวกนี้เอาไอ้พวกนี้ออกนะเอาแบบไอ้พวกนี้ แบบนี้มันจะได้แบบตืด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 แบบนี้เลยนะเชื่อพี่นะครับผมแต่ถ้าน้องๆอยากได้แบบไอ้พวกชุดออกก่อนน้องๆก็จะมาเอาพวกนี้ออกนะครับผมหรือว่าเอาแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะมันจะมามันจะมาอย่างนี้ตืดแล้วก็ตืดตืดขึ้นอย่างนี้นะครับแต่งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาเน้นเอาออกแถวนี้นะ โอเคเดี๋ยวออกไปเลย เดี๋ยวขอดูก่อน นี่ ครั้งแรกเจ็ดเพชรถ้าได้เจ็ดเพชรเลยนี่คือถือว่าดวงดีจัดๆเลยนะ เอาสองชิ้นนี้ออกแล้วกันนะครับผมนี้สองชิ้นนี้ ยืนยันไป ไปครับเจ็ดเพชรแรก อืมเอาว่าเอาว่าเปิดไปเลย นี่คือสองเนาะ สิบเก้าเพชรไปครับ ปลายปลายปลายมันต้องเคลียร์พวกนี้มันต้องเคลียร์ไอ้มันต้องเคลียร์ด้านบนนี้ออกให้ออกก่อนนะมันต้องเคลียร์ฝั่งนี้ออกก่อน ต้องเคลียร์ตรงนี้ออกก่อน เฮ้ยเอาว่า ทำไปทำมานี่คือน่าจะเอาชิ้นสุดท้ายละมั้ง ไปครับสิบเก้าสิบเก้าเพชรไป เอาว่าสูตรเอาว่า เฮ้ยเกินไปเลยกี่ชิ้นวะสี่ร้อยเก้าเก้าเลยนะครับ อันนี้ออกเหรอโอ้โห พี่คิดว่ามันน่าจะออกชิ้นสุดท้ายว่ะคนดูดวงนี้ไม่ได้ผลว่ะสูตรนี้ไม่ได้ผลว่ะไปครับสองร้อยเก้าเก้า ชุด เฮ้ย ทำไมไม่ออกคาตานะก่อนวะ ไปเปิด ขอคาตานะ ไม่อยากได้ในเกมนี้ในราคาสามเก้าเก้าขอคาตานะ สวย ไม่หมดตู้คนดู เฮ้ยเพราะว่า เพราะว่าพี่คลิปนี้พี่ไม่หมดตู้ ลบไปเลยกี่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 โทเค็นไอ้กี่เพชรสี่เก้าเก้าคลิปนี้พี่หมดเพียงแค่หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดโทเค็นไอ้เจ็ดสิบเอ็ดเพชรใครให้น้อยกว่านี้ก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมได้ทั้งชุดได้ทั้งคาตานะหนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ดทุกหนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ดเพชร สวยแต่ชุดนี้คือใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ ไปเปิดกันเลย เปิดกันเลย ผมใส่ไปเลย นี่ประมาณนี้นะครับผม นี่คือเป็นชุดแบบทั้งชุดเลยนะชุดเดียวแต่มันคือมันได้ทั้งกางเกงแล้วก็นี้ด้วยแล้วก็ไอ้พวกนี้หัว คือสามารถใส่หัวอื่นได้นะครับนี่แต่คือพี่ใส่นี่ไปก่อน แล้วก็ไอ้ อีกอันหนึ่ง นี่เฟกปะ เปลี่ยนโมเดลเฉยๆ อันนี้คืออะไรอ่ะมันสามารถอ๋อมันสามารถเลือกได้ว่าน้องๆ จะให้อันไหน skin ไหนเนาะ แล้วประเด็นคือมันหายไปไหนวะ อ๋อ อ๋อนี่ นี่นะครับผมมันประมาณนี้เลย มันซูมได้ปะ ไม่ได้เหรอ นะครับ นี่ประมาณนี้สวยนะสวยสวยเลยแหละ
Time to slice and dice.
เอ่อมันย่านคนชื่อว่าโซนวะ โซนที่จะตาย นี่แหละน่าจะใช่ปะ โอเค ไปไล่ฟันนิดนึง นี่ละ นี่หัวแตกไปดิ เท่นะชุดนี้เท่นะครับ ระยะประชิดอ่ะ
Kill.
โหระยะประชิดนี่คือสบายเลยนะทีนี้นะ ถ้ามันไม่เล่นกลนะ ประมาณนี้นะผมในส่วนของชุดนี้นะครับพร้อมกับไอ้ ชนะ เออเดี๋ยวพี่ให้ดูว่ามันใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงจริงหรือเปล่าเพราะแบบมันขึ้นโลโก้อยู่ไงว่าใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันใส่ได้ทั้ง
Can I trust you on this?
ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงหรือเปล่า ชุดชุด นี่แหละก่อน นี่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผู้หญิง
We all deserve the truth.
ก็ใส่สวยผู้ชายก็ใส่เท่นะครับผม นี่เดี๋ยวนะไอสัตว์เลี้ยงนี้มันมีในส่วนของนั้นหรือเปล่า ของคู่หู เดี๋ยวเดี๋ยว skin นี่ skin น้ำแข็ง เท่ากันเลย นะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับผมใครที่อยากได้อยากสุ่มก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับผมฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมว่าน้องๆหมดกี่เพชรนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไปด้วยนะครับผมไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you again บ๊ายบายครับ